สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะมาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่สำคัญนะคะขอทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะแนวทางที่ให้ไม่การันตีนะว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบนะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะอ่ะเมื่อวานได้อะไรบ้างเนี่ยโอ้ยังไม่ทันได้ดูเลยทุกคนแป๊บนึง อ่ะนี่ค่ะได้เนี่ย ถ้าวินถึงจะได้93นะ293เห็นไหมวินตรงนี้นะทุกคน มานี่นะได้แล้วได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ต่อไป อันนี้ มา พรุ่งนี้เอ้ยรอบนี้นะมา <coughs> รอบนี้ได้อะไรอ่ะ40 43 47 51 54 58ค่ะ กินน้ำเย็นไม่ได้ไอ 25นะคะ <coughs> ไม่ต้องไอด้วย 130 นะคะ ไม่เอียงแล้ว กล้องเอียง ตาเอียง เขียนหนังสือมากแล้วเอียงหมดเลย นะจ๊ะ ประมาณนี้นะทุกคน ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงนะ ขอให้โชคดีนะคะ